สวัสดีครับ อาจารย์ทุกท่านครับสำหรับ ใน คลิปนี้ก็จะมา แนะนำนะครับวิธี การสร้าง ห้องเรียนออนไลน์ด้วย Google Classroom และ การสอนสด นะครับด้วย Google Meet นะครับซึ่ง อาจารย์ทุกท่านเนี่ยสามารถที่จะ ทำด้วยตัวเองได้นะครับ ก่อนอื่นนะครับอาจารย์ต้องลงชื่อเข้าใช้ระบบหรือเข้าสู่ระบบ ด้วยอีเมลที่เป็นของ Google ก่อนนะครับสำหรับ ของวิทยาลัยเราก็จะเป็น โดเมนนะครับ @scphpl.ac.th นะครับ อันนี้ก็เป็นชื่อครับที่อาจารย์ได้รับอันนี้เป็นโดเมนของวิทยาลัยเรานะครับจากนั้นก็ใส่รหัสผ่าน คลิกถัดไป คลิกถัดไป เมื่อเข้ามาแล้วอาจารย์ไปที่แอป นะครับ ของ Google 9 จุดอยู่ตรงนี้นะครับจะมีแอปที่เป็น Classroom อยู่นะครับอาจารย์คลิกเข้าไป Classroom เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ครั้งแรกที่อาจารย์ยังไม่เคยมีรายวิชาเลยเนี่ย มันจะมาเข้าสู่ Google Classroom ต้อนรับอาจารย์ด้วยหน้านี้ก่อนนะครับ อีเมลนี้จะเป็นอีเมลของอาจารย์เองนะแล้วก็คลิก Continue นะครับ เมื่อเข้ามาครั้งแรกนะครับให้เลือกบทบาทว่า เราเป็นใครนะครับ Pick your role นะครับอันนี้ต้องเลือกให้ถูกนะครับ อาจารย์เข้ามาอาจารย์ต้องเป็น Teacher นะครับไม่เลือกเป็น Student นะครับไม่งั้นจะมี ปัญหานะครับคืออาจารย์ต้องไปให้แอดมินผู้ดูแลระบบเปลี่ยนสถานะจากนักเรียนเป็นอาจารย์ เพราะฉะนั้นครั้งแรกนะครับเลือกให้ถูกต้องก็คือต้องเลือกเป็น I am a teacher นะครับคลิก นะครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับอาจารย์สามารถที่จะ สร้างห้องเรียนได้นะครับด้วยการคลิกเครื่องหมายบวกตรงนี้ นะครับ นะมีคำว่า join class กับ create class นะครับถ้าเป็น join ก็คือเข้าร่วมชั้นเรียนหมายความว่า อาจารย์จะต้องการไป สอนวิชาร่วมกับคนอื่นนะครับแต่ถ้าเป็น create class เนี่ยก็คืออาจารย์เป็นเจ้าของรายวิชา นะครับเจ้าของรายวิชา อันนี้อาจารย์ก็เป็นผู้สร้างนะครับห้องเรียนนะครับ create class ภาษาไทย ใช้คำว่าสร้างชั้นเรียนนะครับอาจารย์คลิกไป จะมีคำว่า class name section subject room นะครับทีนี้ถ้าของอาจารย์เป็นภาษาอังกฤษนะฮะเป็นภาษาอังกฤษ อาจารย์ ไม่สะดวกนะครับอาจารย์ cancel ไปก่อน เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนให้เป็นภาษาไทยกันก่อนนะครับไปคลิกตรงแอป 9 จุดนะครับ คลิก Google Drive แล้วก็คลิก Setting นะครับ Setting เดี๋ยวรูปเฟืองนะครับ Setting เลือกภาษาครับเลือกภาษาให้เป็น ภาษาไทยนะครับภาษาไทย แล้วก็ select นะครับ นะเมื่อกี้เป็นภาษาอังกฤษอยู่ตอนนี้เป็นภาษาไทยแล้วนะครับอาจารย์ก็กดลูกศรย้อนกลับนะครับ จากนั้นไปที่ Classroom ของอาจารย์ต่อนะครับมาใหม่เนาะ Classroom เห็นไหมครับตอนนี้ก็จะเป็นภาษาไทยแล้วนะครับ อาจารย์คลิกเครื่องหมายบวก สร้างชั้นเรียนนะครับ สร้างชั้นเรียนนะครับ แต่ถ้าเป็นนักศึกษา นะครับเขาก็จะคิดว่าเข้าร่วมชั้นเรียนหรือถ้าเป็นอาจารย์คนอื่นก็เป็น เข้าร่วมเหมือนกันนะเป็นอาจารย์เป็นเจ้าของวิชานะครับสร้างชั้นเรียน จากนั้นมาชื่อชั้นเรียนครับอาจารย์ก็พิมพ์ชื่อรายวิชานะครับ เช่นวิชา คอมพิวเตอร์นะครับ เบื้องต้น วิชาคอมพิวเตอร์เบื้องต้นนะครับ ห้องนะครับอาจารย์ก็ใส่ชื่อหลักสูตรเป็นเช่น หลักสูตรสวครับ สาธารณสุข ชุมชน ครับ ชั้น ปี ชั้นปี หนึ่งนะครับชั้นปีหนึ่ง นะครับ อาจารย์ก็คลิกสร้างนะครับคลิกสร้าง ระบบนะครับก็จะสร้าง ห้องเรียนให้อาจารย์นะครับ หนึ่งห้องเป็นห้องเรียนเสมือนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นคำแนะนำนะครับของ Google Classroom นะครับ ในนี้เขาบอกว่ามี เมนูใหม่มานะครับก็คือมีวิดีโอแชทผ่าน Meet พร้อมใช้แล้วใน Classroom โอเคนี่รับทราบไปนะครับ เขาบอกไปมีการตั้งค่านี่ดีเลยนะครับคือเราใช้โปรแกรม Google Meet เนี่ยในการ สอนสดสอนออนไลน์สดอาจารย์ไปที่การตั้งค่าอะไรครับไปที่การตั้งค่า แล้วเราก็สร้างลิงก์ Meet เลยครับสร้างลิงก์ Meet ตรงนี้นะครับ Meet ก็คือเป็น ห้อง conference นะครับระหว่างอาจารย์กับ นักศึกษาซึ่งใช้เป็นห้องสอนสดนะครับห้องสอนสด แล้วอาจารย์ก็สร้างลิงก์นะครับ แล้วก็กดบันทึกนะครับ เห็นไหมฮะห้องสอนสดของอาจารย์ก็จะอยู่ในนี้นะครับ นะ เวลาอาจารย์เข้ามา สอนนักศึกษาในทุกชั่วโมง เช่นทุกเช้าวันจันทร์อย่างเงี้ย อาจารย์นักศึกษาก็เข้ามาคลิกที่ห้องนี้ก่อนนะครับเข้ามาห้อง Classroom นี้ก่อน แล้วก็เข้ามาคลิกห้อง Meet ห้องนี้นะพออาจารย์คลิกเข้าไป นะครับ เมื่ออาจารย์คลิกเข้าไปปุ๊บเนี่ย มันก็จะมีอะไรครับ มีกล้อง นะครับแล้วก็มีห้อง Meet นะขึ้นมาอาจารย์ก็คลิกเข้าร่วมนะถ้ามีนักศึกษารออยู่แล้วนะครับ นะถ้ามีนักศึกษารออยู่แล้วก็จะมีอะไรครับ มีรายชื่อนักศึกษารออยู่นะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นรหัส ของห้องเรียนซึ่ง ปกติอาจารย์ก็ ไม่ต้องจดไว้ก็ได้นะครับเพราะว่าห้องนี้เป็นห้องที่มันมีอยู่เดิมแล้วนะซึ่งอาจารย์สามารถที่จะ จดไว้ได้นะครับจดไว้ได้ ครับ เข้าร่วมเลยนะครับ นี่เป็นห้องมีตนะครับ นี่ผมปิดไปก่อนเนาะปิดไปก่อน เพราะฉะนั้น อาจารย์ที่จะสอนนะครับสามารถที่จะเข้ามาที่ห้องมีตได้ทุกครั้งเลยนะครับ ตอนนี้เรามาดู ห้องเรียนของอาจารย์วิชานี้หลักสูตรไหนที่จะเรียนนะครับ มันจะมีเมนูนะครับ ที่ชื่อว่า stream stream ก็คือ เป็น ความเคลื่อนไหวนะครับของห้องเรียนนะครับว่ามี อะไรบ้างนะครับในนี้นะครับ งานของชั้นเรียนนะครับ อาจารย์สามารถที่จะสร้างงานของชั้นเรียนได้นะครับไม่ว่าจะเป็นงาน นะครับหรือเป็นงานนะแบบทดสอบ เป็นข้อคำถามเป็นเนื้อหา นะครับเอกสารหรือใช้เป็นการโพสต์ซ้ำในหัวข้อต่างๆนะครับ ในที่นี้ นะครับ อาจารย์จะต้องมาเลือกที่ผู้คนก่อนนะผู้คน ผู้คน ตอนนี้ มีผมเป็นอาจารย์คนเดียวนะครับ ถ้าเราต้องการเชิญอาจารย์ท่านอื่นอาจารย์ก็ไปคลิกบวก เชิญครูผู้สอนร่วมนะครับเช่นผมจะต้องการเชิญอาจารย์ เกียรติศักดิ์นะครับ เกียรติศักดิ์ มาร่วมเป็นครูด้วยนะครับผมก็เชิญ นะครับผมก็เชิญ ถ้าเป็นเชิญแล้วเนี่ยนะครับ นะก็จะเป็นตัวสีจางๆนะครับแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เขาตอบคำรับเชิญก็จะเป็นตัวสีดำนะแล้วจะไม่มีคำว่าเชิญแล้วนะครับ ถ้าอาจารย์เชิญผิดคนอาจารย์สามารถที่จะลบได้ครับ ต่อไปห้องเรียนของอาจารย์จะต้องไปเชิญเด็กครับเด็กๆในห้อง นะ เด็กๆในห้องการเชิญนักศึกษานะครับอาจารย์สามารถเชิญทั้งห้องก็ได้ หรือเชิญเป็นคนก็ได้ นะครับ เชิญเป็นห้องหรือเชิญเป็นคนก็ได้หรือจะเอารหัสเนี่ย นะครับที่เห็นอยู่เนี่ย ไปแจ้งเด็ก ใน LINE ใน Facebook ว่าให้นักเรียนเข้ามาที่ Classroom นะครับแล้วก็ใส่รหัสนี้ลงไปก็ได้นะครับ ในที่นี้ผม จะเชิญเด็กเป็นห้องๆนะครับผมคลิกไปที่เชิญนักเรียนนะครับ แล้วก็พิมพ์อีเมลเด็กไปนะ ตอนนี้นักศึกษารหัส ของชุมชนปีหนึ่งเนี่ยนะครับ จะมีรหัสที่ ให้ไว้โดยเฉพาะแล้วนะครับสร้างไว้โดยเฉพาะแล้วอาจารย์ สามารถที่จะ เข้ามา ขอข้อมูลได้ที่งานไอทีนะครับของชุมชนปีหนึ่งเนี่ยเราใช้คำว่า community 62 @scphpl.ac.th นะครับ ก็เป็นหลักสูตรชุมชนรหัสปี 62 นะครับ โดเมนนี้นะครับ มันก็จะเชิญไปทั้งห้องเลยนะครับคลิกเชิญ นะคลิกเชิญนะครับ รอแป๊บหนึ่งนะเนื่องจากมีหลายคนนะครับ เนี่ยอาจารย์ก็เชิญไป อาจจะมีคำว่าเชิญแล้ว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 นะครับ เด็กที่ตอบรับคำเชิญก็จะเป็นตัวสีดำๆขึ้นมานะซึ่งคำเชิญทุกอย่างจะไปปรากฏที่อีเมลของนักศึกษา จากนั้นอาจารย์มา assign งานนะครับอาจารย์ไปที่คำว่า stream นะ เช่นอาจารย์ต้องการพิมพ์นะครับพิมพ์ ว่า เอกสาร การเรียนการสอน หน่วยที่1เรื่องคอมพิวเตอร์เบื้องต้น อย่างเงี้ยนะคอมพิวเตอร์เบื้องต้นอาจารย์ก็เพิ่ม นะเช่น เอาเป็นเพิ่มเป็น จากไฟล์ นะครับจากไฟล์ เลือกจากอุปกรณ์ นะครับ จาก OneDrive จาก Desktop อาจารย์ก็เลือกเอานะครับ สมมติผมเลือกเป็นไฟล์ สักอันหนึ่งนะครับ ปึ๊บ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  หัวข้อ3นะครับสมมติผมลอง เอาไปอันหนึ่งนะครับแล้วก็คลิก Open นะครับ จากนั้นนะครับ ผมลบตัวเองก่อนนะครับ จากนั้นก็เลือกอัปโหลดครับอัปโหลด แล้วจากก็โพสไป นะโพสไป นะครับนักศึกษาก็จะเห็นนะครับเอกสารของตัวอาจารย์เองนะครับเมื่อเข้ามาห้องเรียนนะครับ นักศึกษาก็สามารถดาวน์โหลดเอกสารไม่อ่านอาจารย์สามารถแจกเอกสาร ประกอบการสอนได้นะครับ ในนี้นะในนี้ ต่อไปถ้าอาจารย์ต้องการสร้างงานนะครับจะมอบหมายงานนะครับอาจารย์ก็คลิกที่คำว่าสร้าง นะ แล้วก็คลิก งานนะครับ เช่น รายงาน ที่1นะครับ ให้นักศึกษา อัป โหลด รูป คอมพิวเตอร์ แบบ ตั้งโต๊ะ มาคนละ2รูป เนี่ยใบงานที่1นะครับ คำแนะนำมีอะไรบ้างเช่น ให้ เป็น รูปภาพ ขนาด ตั้งแต่500 พิกเซล ขึ้นไป ให้คะแนนกี่คะแนนงานนี้ให้5คะแนนนะครับ จะครบกำหนดวันไหนสมมติเป็นวันพรุ่งนี้นะครับ10วันที่15นะครับ เวลาเท่าไหร่ สมมติว่า เป็น อัพไม่เกิน เวลา 17.00 นะครับ จุด00 น.นะครับ อาจารย์ก็คลิก มอบหมายนะครับมอบหมาย นะครับ เนื่องจากอันนี้มันเป็นการเข้ามาใช้งานครั้งแรกเพราะฉะนั้นมันก็จะมี คำสั่งที่เกี่ยวข้องเนี่ย ตัวช่วยนะครับแจ้งอาจารย์ตลอดนะครับอาจารย์คลิกรับทราบไป นะฮะอันนี้ก็จะเป็นใบงานเพราะฉะนั้นงานที่ออกไปนะครับ งานที่ออกไป อาจารย์นะครับก็จะ มีคำสั่งนะครับ แล้วก็มีงานของนักเรียนนะครับนักเรียนนะครับ มอบหมายกี่คนส่งงานกี่คนอะไรกี่คนนะครับ นี่สามารถตรวจได้อันนี้ก็เป็น หลักการง่ายๆในการสร้าง ห้องเรียน ออนไลน์โดยใช้ Google Classroom และการ สร้าง Conference ในการสอนสดกับนักเรียน นะซึ่งถ้าอาจารย์สนใจเพิ่มเติมนะครับก็ จะมีคลิป นะครับแนะนำเพิ่มเติมหรืออาจารย์จะมา อบรมที่ห้องคอมพิวเตอร์ ก็ด้วยความยินดีนะครับสำหรับ คลิปนี้ก็คงจะเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับก็ สวัสดีครับ